วันนี้เรามาแบบแพ็กทีมนะคะ อือหือ
أنا نوكل تاكسي.
<laughs> จะไปแท็กซี่ จะไปขึ้นแท็กซี่เหรอคะ โอ้มาแบบเซ็ตนะคะ ว้าว แล้วนะนักครูโนคิม จะไปไหนกันคะ
لا متبا لا متبا.
วันนี้เรามาแบบ tag team นะคะ จะไปเซ็นทรัลเวิลด์พัทยากัน ดูสภาพนะคะ เปียก
那下吧，还是等一下？对对对对，咱俩围。我这个目前还好。
แล้ว
ไปที่พัทยาพัดพง อัดแรงเซลแววจากใจและอยากจะดูเข้าไปที่พัทยาพัดพง เราโอซีคันโดโกซียองกันตัวยกกันแล้วที่เด็กไปโลดความว่าอย่าให้ข้าไปมาแต่เวรอนนีเวรอนเวรอนเลย โอ้ my goodness ด้านฝั่งซ้ายมีรอนนีเวรอนเวรอนเลย เอาอีกเอาอีกเอาอีกเวรอนนีเวรอนเวรอนฟ้าฟ้าฟ้าเวรอนนีเวรอนเวรอนเลยเวรอนนีเวรอนเวรอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวรอนเวรอนเวรอนเลยเอ้ยเอ้ยเวรอนเวรอนเวรอนเลย เวรอนหลอกหลอกที่เธอทำให้โคตรหลอกหลอกไม่แย่แต่ก็ชุบตอนพอแล้วไม่ชมเสียเวลาแม่จะหน่อยโอ้ โอ้ baby boy ถ้าเธอไม่รักอย่าทำกันแบบนี้แซบอยากแซบอยากชอบแล้วก็แซบโคตรแซบไปแล้วแบบแบบโคตรแซบโคตรตุยโคตรลุยแล้วโคตรแซบอะโคตรแซบมาเจอโคตรแพงชอบทรงชอบเธอแล้วเธอก็ชอบแซบชอบแซบมาโดนโซแซบชอบสอดชอบเสือแล้วเธอก็ชอบแย้ม นี่คือ sad song yeah แต่พี่แต่ตาหรือไม่อยากแซบอะอยากแซบแต่ไม่ตอบแชทมองแต่พี่แต่ลงแล้วก็แซบอะโคตรแซบโคตรแซบโคตรแซบอยากแซบอยากแซบอยากชอบแล้วก็แซบโคตรแซบไปแล้วแบบแบบโคตรแซบโคตรตุยโคตรลุยแล้วโคตรแซบอะโคตรแซบมาเจอโคตรแซบชอบทรงชอบเสือแล้วเธอก็ชอบแซบชอบแซบมาโดนโซแซบชอบสอดชอบเสือแล้วเธอก็ชอบแย้มอยากแซบมาโดนโซแซบอะ ขอบคุณค่ะ ฝากเพลง Sad Song ไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้สามารถฟังได้ทุกแพลตฟอร์มแล้ว
อ่ะเดิน โลเบไนมโลเบไนม โดนลุมโดนลุม
อยากจะถามสักคำตอบมาได้ไหมจะว่าว่าแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไปไกลได้หรือเปล่า Love nobody, gotta love nobody. Can't believe how much it turns me on. 잡아주게 없네.
เขาร้องเพลงนี้ให้เรานะคะ ครอบครัวเราเขาบอกว่าน่ารักนะ
Being bad, thank you very much, baby. Oh,
วัน
baby,
นี่แก้วที่เรา
ปะโถ ปะโถ คิดถึงปะพอ
อ่า
เอวอยู่ไหนเอวอยู่ไหน นี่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 เป็นยังไงโอ้ย
<laughs>